สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามามากินข้าวนะแม่ตูนพอสุก มื้อนี้ฮะ ว่าหัวเว้นอยู่ดอกกินนะแต่ว่าบัดลงมันสิฮอดจักโมงแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกับข้าวกับบ่มีหยังมากมาย กับข้าวคือเก่า อันเด้ มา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  บ่ได้ใส่หลายเด้อข่อยนะซำนี้พอแหละเอาปิดผานะ น้ำกินนะเย็นๆมากิน มาจังใด ลงก่อนเด้อลงก่อนพอสุก พอสุกเพิ่นฮะกินต้มหมี่ แม่ตูนนะกินตำหมักหุ่งกับทอดอันนั้น กุ้งเหมือนเดิม เหมือนเดิม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพังไทยพังลาวเด้อจ้า เมืองนอก ในประเทศนอกประเทศมากินข้าวน้ำแม่ตูนเด้อจ้า มื้อใดว่างๆผมเด้อพี่น้องเด้อ อดจะรอประมาณอีกสองสามมื้ออะ ไปอ่ะนะ ตลาด ซื้อเนื้อมาจู้สู่พี่น้องกินเห็นพี่น้องคนหนึ่งเพิ่นบอก อืม เอามากินเนื้อเอาซะ คือไปอยากแจ้งว่า มามามาพี่น้องมา พอชุกเพิ่นเข้ามาหลัง เพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ หาน้ำหาในเพิ่นอยู่ ข้าวเขาอยู่กล้อง กินถาพอทุกอ่ะ ถ้าเพิ่นเห็นยังอยู่ ตุนกินถา ทางเท้ากับอยู่กับบ้างข้างล่างกับไม่เด้อพี่น้องเด้อ อันเต็มเทิงเอาลงล่าง กินสุปแป้งทอดกุ้ง กุ้งสุปแป้งทอด ตำหุ่ง เจ้าซ่าเด้อพอชุก เจ้าซ่าคอยจะกินเปิดบาเจ้า กินยำได้ก็บ่เบื่อเนาะตำบักหุ่งพี่น้องเนาะ กินตอนดึกก็ได้กินตอนหัวแลงก็ได้กินตอนกลางวันก็ได้ตำบักหุ่งนี่กินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <coughs> โทษโทษ กินได้ตลอดนี่วะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อก็ลงลื่นสองคำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มามามากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
น้องเพิ่นบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
พอสุกกินมีได้ฮ้อนๆเมื่อย
เพิ่นอยากสดร้อนๆเพิ่นเลยสด
ตัดหญ้าเบิดมือมื้อนี้พี่น้อง
อืม
โอ้ตัดมื้อนี้ขนาดแล้วมื้อนี้
เร่งเต็มที่พี่น้องเอ้ย ก็จะไล่บ่มันหกไล่บ่ฮะ
โอ้แซ่บว่ะ อืมตัวนี้ครับนี่ มีตัวนี้ยำยำตัวนี้ไม่เผ็ดว่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้นะก็ ต่ออีก
อาโตเดี๋ยวว่ากินทั่วเบิดไปแล้ว
โน่
กินทั่วเบิดแล้วก็แล้วเก็บไม่ฮะ
เธอซ่าหาหน้าที่แม่ตุนก็ผ่านพลาดเหลื่อมไปแล้วเนาะพี่น้อง
อ๋อลืมเอาพริกว่ะ
อืม แล้วแต่เธอแหละ เธอซ่าเอง ห้านาทีเหลื่อมมับ
ผักก็โธ่ งามขนาดนั้น
อืม
พริกแก่บ่ละกินกว่านั้น
อืม อืม จักถง
สอง สองเดียวมันจะอิ่มบ่พี่น้องเนาะ
เพื่อพี่น้องเลยเนาะ
อืม
พ่อย่ำได้ก็ พาพี่น้องมากินข้าวตลอดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ตูนก็พอชุก ขอโทษขออภัยเด้อ
อันนี้อันนี้ทอด กุ้งทอด
อืม
ซุปแป้งทอด
บ่ได้พาไปใช้กะหรี่มีแต่เข้าสวนเข้าดงเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้ทำงานเนาะ อืม อันมือ
กุ้งคลองนะพี่น้อง กุ้งน้อยกุ้งคลองแซ่บ
มันมือว่างพอแล้วยังพาไปทางใดกะ ขี้อีแต่ละตึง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 สิพาเวิงเบิงทะเลบ่ อืมอืมอืม กินไม่ได้ก็จนปากบาน
เผ็ดเด้
อืม คำใหญ่
ไงคำแซ่บตัว กินเต็มปากเต็มคำ
อืมอืมเรียกมือก็เด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยมากๆ อืม ลืม อาจจะพาพี่น้องเดินไปเบิ่งกันเนาะ ทางทุเรียนเพิ่นล่วงนะจ๊ะสิได้พี่น้องเอออืม เดี๋ยวมาอึ้งก่อนพาไปเดินเบิ่งอืม
กองเป็นพูนอยู่
อืม
กองละสิบลูก
โอ้ย เงินเป็นแสนนะเขาว่า มันใช่ยังไม่รอบสวนเลยนะยังแค่ที่เขาตัดอืม สวนเพียงมาลายกระดอกกระเรียก สามสิบสี่สิบไร่กับโพด
คนมีสวน
เพื่อผู้บ่มีพี่น้องเอ้ย
บ่มีก็ไปเฮ็ดให้เพิ่น เป็นหยัง
ลูกน้องนะ สี่ครอบครัวพี่น้อง
จ้างเขา
สี่ครอบครัวกับแปดคนเลยมันบ่ มันเฮาไปเพิ่มอีกสองเป็นสิบยังบ่พอใช้ <coughs> โพด ตอนนี้เพิ่นแห้งเร่งงานเด้อพี่น้อง เพราะว่าย่ำทุเรียนยุ่งทุเรียนแล้วก็ ซอยกิ่งทุเรียนหลายอย่างแล้วใส่ปุ๋ยใส่หยังเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถ้ากินกับเฮากับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่โหระพา ผักเชิม แล้วก็ ต้นหอมผักชี เก็บมาในบ้านเฮาเองนี่แหละจ้าพี่น้อง
มีอยู่พอกิน
พ่อกินสิ กับบ่พ่อหลายพ่อจะกินประจำวันจ้ะ
กับครอบครัว
เสียงเพียงบ่ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องโอ้หลายเวลาแล้ว ขอลาไปก่อน อืม
เลยแล้ว
อืม
กินหลังไม่
บ่อยากลาพี่น้องเวลานั่นอะไรมาพี่น้องเอ้ย
อำลาพระจาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนไปพ้อคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณมากๆจ้า
สุขภาพแข็งแรงนะครับทุกท่าน
ลาก่อน
สวัสดีครับผม